สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน polypad dot amplify dot com ศูนย์รวมหรือจักรวาลเครื่องมือการสอนคณิตศาสตร์ ที่หลากหลายแบบที่ใช้งานง่าย และที่สำคัญนะคะ สามารถใช้งานได้ฟรีด้วยค่ะ อย่างแรกก็เข้ามาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Polypad ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ลิงก์เว็บไซต์ได้เลยค่ะ อ่า เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าตาของเครื่องมือที่เป็นสื่อจำลองเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ตรงนี้นะคะเราสามารถขยับเล่นได้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็ หลายๆแบบนะคะ ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเจอกับเครื่องมืออีกมากมายนะคะ ก็จะเป็นแท่งเศษส่วน นะคะ แล้วก็รูปทรงหลายเหลี่ยมสามมิติ แล้วก็จะมีเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็เครื่องจักรฟังก์ชัน แล้วก็ลูกเต๋า แล้วก็เหรียญ แล้วก็สปินเนอร์นะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรากด Login หรือว่า Sign Up ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรากดเป็น Login แล้วนะคะ ค่ะ เมื่อเรากด Login เสร็จแล้วนะคะ เวลาเราจะเข้าไปใช้งานเครื่องมือหรือว่าสื่อกิจกรรมต่างๆเนี่ย เราก็จะไปกดที่คำว่าเปิดตัว Polypad นะคะ ตรงสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ สามารถกดเข้าไปได้เลย ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับหน้าจอกระดานสีขาวๆนะคะ ด้านขวามือ ปุ่มแรกนะคะ ก็เป็นปุ่มเต็มหน้าจอนะคะ ปุ่มต่อมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มเลิกทำ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทำซ้ำ และตรงตารางนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอการแสดงผลค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะใช้พื้นหลังเป็นลักษณะไหนนะคะ ต่อมาก็จะเราสามารถส่งออกผลงานของเรานะคะ เป็นรูปภาพได้เลย ปุ่มต่อมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มขยายเข้า แล้วก็ปุ่มซูมออก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตค่ะ ส่วนของด้านล่างนะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มของการย้ายเครื่องมือ นะคะ เราสามารถกดย้ายได้เลยว่าเราจะย้ายจากตรงไหนไปตรงไหน ต่อมาก็จะเป็น ปุ่มปากกาดินสอนะคะ ค่ะ แล้วก็ปุ่มที่เราเล่นอยู่ก็จะเป็นไฮไลท์ อันนี้ก็จะมีไม้บรรทัดด้วยค่ะ แล้วก็สามารถลบยังลบได้ด้วย ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นจุด นะคะ แล้วก็สามารถสร้างเส้นได้ด้วย แล้วก็จะมี วงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็มุมค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อมาเราก็เป็นกล่องข้อความนะคะ กล่องข้อความเราก็สามารถเลือกที่จะพิมพ์อะไรก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็พิมพ์อะไรก็ได้ไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นสมการนะคะ แล้วก็จะมีเศษส่วน มีเลขชี้กำลัง มีรากที่สองนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ แล้วก็มีรูปภาพด้วยค่ะ เราสามารถอัปโหลดรูปภาพจากเครื่องเราได้เลย แล้วก็จะมีปุ่มอัดหน้าจอ แล้วก็สีของปากกาก็เลือกได้ด้วยค่ะ ค่ะ และส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือตรงด้านซ้ายมือของเรานั่นเองนะคะ เป็นศูนย์รวมของเครื่องมือที่ใช้ในการสอนคณิตศาสตร์เรื่องต่างๆนะคะ ก็จะมีเรื่องเลขาคณิต ตัวเลข เศษส่วน พีชคณิต ความน่าจะเป็นและข้อมูล แล้วก็เกมและแอปพลิเคชันค่ะ โดยวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาสอนนะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องเลขาคณิต นั่นก็คือ Tangram นั่นเองค่ะ ค่ะ เกม Tangram นะคะ เป็นเกมตัวต่อปริศนารูปเลขาคณิตทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ซึ่งสามารถนำมาประกอบเป็นรูปต่างๆได้ ขณะที่เราไม่ได้เล่นเนี่ย จะถูกเก็บไว้ในลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เชื่อกันว่าเกมนี้นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะคะ เราก็จะใช้รูปทรงต่างๆจาก Tangram คลาสสิกตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาสร้างนะคะ ก็คือสัตว์จากรูป Tangram นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็เริ่มสร้างกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆลองทายดูนะคะว่าสัตว์ที่เราจะมาสร้างวันนี้คือเป็นสัตว์อะไรเอ่ยนะคะ เราก็สร้างได้เลย เฉลยนะคะก็คือสุนัขจิ้งจอกนั่นเองนะคะ แล้วก็พิมพ์ไว้ได้เลยนะคะว่ามันคือสัตว์อะไร ค่ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ